เดี๋ยวเรามาดูแมวกวักตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเก่านะครับ ก็ดูชัดๆนะครับ อาจจะมีรอยกระเทาะบ้างนะครับ ค่อยๆไล่นะครับทีละส่วนนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยกระเทาะนะครับดูด้านเริ่มดูด้านข้างกันนะครับ งานเก่าตัวใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาทำอัดวิดีโอให้นะครับ เอาตัวนี้ก่อนไล่ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีพวกคราบฟงคราบฝุ่นบ้างนะครับ ก็เอาไปทำความสะอาดเช็ดกันนะครับ แล้วก็นี่รอยกระเทาะนะครับ ส่วนมากก็จะมีรอยกระเทาะบ้างนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ